สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ ก็ออกมาธุระนะครับ วันนี้ออกมาธุระมาจ่ายค่าน้ำประปา เสร็จแล้วก็มีเวลาว่างก็เลยจะขับรถ เที่ยวนะครับ ลัดเลาะถนนเลียบชายทะเล นะครับ เลียบชายทะเล สายเลียบชายทะเล เดี๋ยวก็จะไปแวะทานก๋วยเตี๋ยว ซึ่งเราเคยรีวิวไปแล้วนะครับก็ไม่เป็นไร ไปทานก๋วยเตี๋ยว ช่วงเวลานี้ก็เที่ยงครึ่งพอดีนะฮะ เดี๋ยวค่อยกลับมาธุระติดต่องานต่อ นี่เราก็ผ่านวัดหลวงพ่ออีที่เราเคยมาถ่ายทำรายการไปแล้วนะครับ ย่านนี้คุ้นเคยกันดี ผู้จัดรายการก็เกิดที่นี่นะครับ ก็คุ้นเคยกับตัว ตลาดสัตหีบเป็นอย่างดี นี่ผ่านวัดหลวงพ่ออี ถวายสักการะบูชาพระองค์หลวงปู่นะ บางทีก็เรียกหลวงปู่บางทีก็เรียกหลวงพ่อ เอาแน่ไม่ได้ <laughs> ก็จะมาทานก๋วยเตี๋ยวที่นี่ครับเป็นห้องเย็น กิจการห้องเย็นมื้อเช้าเราไม่ได้ทานข้าวครับ มาขอทานข้าวที่นี่ก่อน ทานก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วครับ เคลื่อนย้ายรถ เคลื่อนย้ายรถแล้วก็ เข้าไปในวัดนี่หว่าไปซื้อขนมทาน เป็นขนม เขาเรียกอะไรไข่หงส์เนาะ ขนมไข่หงส์ครับ อร่อยขนมเจ้านี้อร่อย ขับรถเที่ยวครับวันนี้เสร็จธุระ ตอนเช้าแล้ว ระหว่างรอเจ้าหน้าที่ตอนช่วงที่เขาพักเที่ยงนะครับ แล้วก็ขับรถ เที่ยว <laughs> ขับรถเที่ยวกับแจ็ค <laughs> นี่ก็เป็น เขาเรียกแลนด์มาร์ค สัญลักษณ์ของตัวเมืองสัตหีบนะครับ มีหีบ7ใบกับประภาคารซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของทางทหารเรือนะครับ พี่น้อง วิ่งอ้อมวงเวียนนะฮะแล้วเราก็ เดี๋ยวเราก็จะเลี้ยวขวาเข้าขวามือด้านหน้านู่นนะครับ ที่รถออกมานะครับ จุดนี้ก็ แต่ก่อนที่ผู้จัดรายการเล็กๆก็มานั่งเรียนพิเศษแถวนี้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้คุณครูก็ย้ายกันไปหมดแล้ว ย้ายถิ่นฐาน นี่เราก็จะรถมาจอดในวัดนะครับ ที่นี้ก็เป็นวัดหลวงพ่ออี นะครับหลวงพ่ออีก็เป็นพระเกจิอาจารย์ เป็นลูกศิษย์หลวงปู่สุขนะครับ แห่งวัดปากคลองมะขามเฒ่า คนที่ผ่านไปผ่านมาก็แวะเวียนมา กราบไหว้หลวงปู่กันอยู่เป็นประจำนะครับ ตอนนี้สร้างศาลาหลวงพ่ออีขึ้นมาใหม่หลังหนึ่ง ที่จอดรถก็จะเริ่มเหลือน้อยแล้วกลายเป็นศาลาซะอีก นี่มัน ขวามือนี่ก็เป็นวิหารหลวงพ่ออีนะครับ จอดรถตรงนี้แหละจ้ะ จอดรถตรงนี้เดี๋ยวเราก็ลงไปซื้อขนมกัน เปิดกระจกไว้นิดนึง จะได้ไม่ร้อนมากครับ ไปลงไปซื้อขนมกันครับ ตอนนี้ตามวัดก็จะเริ่มสร้างอะไรต่ออะไรเยอะแล้วนะครับ แทบจะไม่มีบริเวณเหลือให้ที่จอดรถแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็น วิหารหลวงพ่อนะครับวิหารหลวงพ่ออี หรือวิหารหลวงปู่อีนั่นเองที่เราเคยมาถ่ายทำรายการไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้เราก็ดูผ่านๆนี่เราก็จะเดินไปซื้อขนม ไข่หงส์นะครับขนมไข่หงส์
ไข่มีมันมีถั่วค่ะ
หมดหรือยังเอ่ยต้องไปดูนะครับ นี่เราก็เดินออกมาแล้ว ดีลุง <laughs> เอาหนมหน่อยจ้า
จ้า
ไข่หงส์นี่
3 ใบ 20ค่ะ
คือไข่หงส์3ใบ20อันนี้3ใบโหจะกินกล้วยหน่อย น้ำมันเยอะวันนี้ เรามีน้ำมันอยู่แล้วเยอะอยู่แล้ว อย่างละ3จ้ะ3ใบ20นี่รูปร่างหน้าตาไข่หงส์
อันนี้แถมนะคะโดนัท
กับซาลาเปา คืออะไรแถม
อันนี้แถม
โอ้โมทนาสาธุ นี่ต้องถ่ายหน้าถ่ายละโฆษณาให้ป้าหน่อยเดี๋ยวไปออกรายการนี่ร้านนี้แถม นี่ชื่อร้านอะไรนะป้า
ร้านกล้วยทอดหน้าวัดหลวงปู่อี
กล้วยทอดหน้าวัดหลวงปู่อีนี่ เพื่อนเพื่อนนักท่องเที่ยวที่ผ่านมาเที่ยวหลวงพ่ออีนะ ไว้มาอุดหนุนป้าเขานะใจดีนะเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
แถมเนี่ยคนนี้เป็นแม่ค้าใจดีเนี่ย <laughs> ขอบคุณจ้ะ
อะไรดีคะ
นี่ได้ซาลาเปาแล้วเดี๋ยวเราก็เดินเที่ยวต่อนะครับ จะไปไหนกันดีจุดที่เรายืนอยู่นี้นะครับก็เป็นหน้าร้านขาย ไข่หงส์นะครับก็มาดู ทางแยกนี้ซ้ายมือนี่ก็จะไปที่ว่าการอำเภอนะฮะหรือว่าไปหาดทงตาลนั่นเอง นะครับ จะเป็นอย่างนี้ นะครับ ส่วนขวามือก็คือ ทางไป ฐานทัพเรือสัตหีบนะครับ ไปฐานทัพเรือสัตหีบ นะครับเราก็จะเดินกลับไปขึ้นรถนะครับ เดินกลับไปขึ้นรถที่เรา จอดเมื่อสักครู่นี้เดี๋ยวก็จะเดินทางไปท่องเที่ยวที่อื่นต่อ นะครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ ภายในบริเวณวัด ป่ายุบ นะครับ ก็คือวัด ป่ายุบที่อยู่ในหลักกิโลเมตรที่1นะตำบลสัตหีบอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะครับ ก็เคยผ่านไปผ่านมาหลายหนนะครับผมก็เคยผ่านไปผ่านมาหลายหนแต่ว่าเราไม่เคยแวะมาสักทีหนึ่ง มาวันนี้จังหวะดีที่เราผ่านมาแล้วเราก็แวะเข้ามา ก็มาถาม เจ้าหน้าที่ที่อยู่ในวัด นะครับว่า ปกติแล้วคนมาเที่ยววัดนี้เข้ามาดูอะไรกัน มาไหว้อะไรกัน ส่วนหนึ่งนะครับ ได้ข้อมูลว่าเข้ามาก็คือต้องการมาดูไอ้ไข่กันผมเองก็เลยจะลองถ่ายทำ เก็บภาพบรรยากาศของไอ้ไข่มาฝากเพื่อนๆแฟนๆรายการนะครับว่าไอ้ไข่ที่วัดป่ายุบนี้จะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวไปดูกัน นะครับตามไปดูเลยนะครับ
มารไข่เจดี จะมา เทโร ลาภะ ลาภาภวัน ตุเม อิติ อิติ กุมารไข่เจดี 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 จะมา เทโร ลาภะ ลาภา
อันนี้ก็เป็น ไอ้ไข่นะครับเป็นรูปเหมือนไอ้ไข่ ที่ อยู่ที่ วัดป่ายุบนี้นะครับ ก็วิธีการบูชาก็คงหลายๆท่านก็คงจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับณจุดนี้ก็เป็น เป็นศาลานะครับที่ ปฏิบัติ ศาสน พิธีนะครับ แล้วก็จะรู้สึกว่าที่บริเวณด้านบนหลังคานั้น ปั้นรูปพระพิฆเนศไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ที่ด้านบริเวณหน้า ทางเข้านี้เหนือประตูทางเข้าก็มีพระราหู นะครับมีพระราหูอมจันทร์ นะครับ ตั้งอยู่ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นบริวาร อันนี้ก็องค์ไหน จตุคามรามเทพใช่ไหมครับ อันนี้บริวารก็คือหนู บริวารของพระพิฆเนศนะครับ ถ้าเราสังเกตดูดีจะเห็นได้ว่าแถบนี้นี่ครับย่านจุดบริเวณช่วงนี้นะครับ ก็จะเป็น เทพเจ้าหรือพระ ที่ท่าน มีวาสนาบารมีทางดลบันดาลประทานโชคลาภนะครับนี้พระสังกัจจายนะ นะครับ เทพราหู พระพิฆเนศ แล้วก็มีพี่เต่าเงินเต่าทอง นะฮะเต่าอันนี้เป็นเต่าทองแล้วก็เต่าเงินตรงจุดนี้นะครับ ก็เป็นคติความเชื่อนะฮะเรื่องความเชื่อนี้ว่ากันไปได้นะครับความเชื่อ เป็นเรื่องส่วนบุคคล นะครับ ถ้าเรามีความเชื่อเรื่อง การมาไหว้ บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้แล้วจะทำให้เรามี โชคมีลาภ อันนี้ก็เป็นการสร้างกำลังใจนะครับ สร้างกำลังใจอย่างหนึ่งทางด้านโชคลาภนะครับ ก็ เป็นความศรัทธาความชอบความเชื่อส่วนบุคคล นะครับเรื่องพวกนี้ เรื่องเหล่านี้ ไม่สามารถจะก้าวล่วงก้าวก่ายกันได้ นะครับ ก็ทำเลยครับเป็นความดีทั้งนั้นเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูจุดอื่นกันต่อนะครับ ที่เห็นอยู่นี่จะเป็นพระอุโบสถหลังใหม่นะครับสวยงามมากเลยนะครับวิจิตรสวยงามมาก สร้างตามแบบสถาปัตยกรรมนะครับ ศิลปะแบบทางภาคกลางเรานะครับ มีช่อฟ้าใบระกาหางหงส์ นะครับ ประดับ กระจก นะครับประดับกระจกแล้วก็ ลงรักปิดทองสวยงามมากเลยนะครับ ก็อยู่ในระหว่างก่อสร้างยังไม่แล้วเสร็จนะครับสวยงามมาก นะครับ เดี๋ยวมีโอกาสไปเดินถ่ายดูใกล้ๆแล้วก็ขึ้นไปดูด้านบนที่มี พระประธานประดิษฐานแล้วด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณทางขึ้นนะครับบันไดทางขึ้น พระอุโบสถหลังใหม่เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปดูกันนะครับ ขออนุญาตขึ้นไปดูกันพระประธาน ในพระอุโบสถหลังใหม่จะสวยสดงดงามขนาดไหนไปดูกันครับ ขึ้นมาถึงด้านบนก็ลมเย็นเลยนะครับ โอ้นี่ครับ พระประธานสวยงามมากเลยครับเดี๋ยวขอไปชมบารมีใกล้ๆกันครับ เข้ามาได้เลยครับ สวยงามมากเลยนะครับภายใน สวยงามมากๆเลย ทรง เครื่องทรงมหาจักรพรรดิ นะครับอีกแบบหนึ่งที่เป็นพระเกศ รู้สึกว่าจะเป็นคล้ายๆกับ มีฐานบัวด้านบนด้วยนะครับ สวยงามมากเลยครับ นะเป็นบุญตานะครับเป็นบุญตา ที่ได้มีโอกาส มาเห็นนะครับ พระประธาน ในพระอุโบสถหลังใหม่ของวัดป่ายุบนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านบน นะครับ อันนี้ก็เป็น เพดานนะไฟเพดาน ที่ทำรูปทรงฐานดอกบัว นะครับสวยงามวิจิตรสวยงามมากเลยนะครับ จุดนี้ก็เป็นซุ้มประตูทางเข้านะครับ ถ่ายจากด้านในนะครับ ถ่ายจากด้านใน ก็เป็นซุ้มประตูทางเข้าของวัดป่ายุบกิโลเมตรที่1นะครับ ไม่สามารถไปถ่ายด้านนอกได้นะครับรถวิ่งกันเยอะอันตรายครับก็ถ่ายจากด้านในว่าอันนี้คือซุ้มประตูทางเข้าวัดนะครับ ถ่ายจากด้านในนะครับเดินลงมาจากพระอุโบสถนะครับเราก็มาเจอภาพ ในอีกมุมหนึ่งนะครับ ทางด้านนี้ เป็นภาพของพระพิฆเนศนะครับ มองเห็นเต็มองค์ นะฮะในอริยบท เอนนะครับในอริยบทเอนนะครับ ก็เก็บภาพนี้ เป็นภาพสวยๆมาฝากเพื่อนๆแฟนๆรายการสำหรับท่านที่ชอบ มีความศรัทธาในพระพิฆเนศนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นภาพ บริเวณด้านหน้า หน้ามุขของพระอุโบสถนะครับ หน้ามุขของพระอุโบสถหลังใหม่นี้นะครับ ก็เป็นภาพที่พระบรมศาสดานั้นทรง เทศนาแสดงธรรม นะครับทรงแสดงธรรมให้กับ ไม่ทราบว่าจะเป็นเทวดาหรือพรหมองค์ใดครับ ตรงนี้ แสดงธรรมโปรดเทวดานะครับ สวยงามมากเลย สวยงามมากเลยนะครับก็เลยเก็บภาพมาฝากกัน นะครับยังไม่เสร็จนะครับถ้าเสร็จแล้วก็คงมาถ่ายทำอีกเที่ยวหนึ่ง น่าจะสวยงามมากกว่านี้นะครับวิจิตรงดงามมากกว่านี้ เดี๋ยวเราจะไปดูจุดอื่นกันต่อครับ จุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่เป็นจุดที่สาธุชนที่เวลาเดินทางมาแล้วนะครับ จะมาไหว้พระณที่วัดแห่งนี้ก็ต้องมาที่ศาลาแห่งนี้ก่อนนะครับตรงนี้ก็เป็นที่ ตั้งประดิษฐานหลวงปู่โตหลวงปู่ทวดนะครับ หลวงปู่โตหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดเป็นพระโพธิสัตว์เจ้านะครับ คนก็มาไหว้ จุดธูปไหว้สักการะบูชาจุดนี้นะครับ นะครับทางด้านโน้น นะครับก็เป็นศาลา ที่ตั้งของไอ้ไข่นะศาลาไอ้ไข่ นะครับศาลาไอ้ไข่แล้วก็ศาลาเทพทันใจนะครับ คือศาลาของเทพทันใจนะครับ เทพเจ้าแห่งโชคลาภ อีกองค์หนึ่ง นะครับที่บ้านเรานิยม มาขอพรกันนะครับสำหรับ คนที่อยู่ในสายโชคลาภนะครับ ก็ วันนี้ก็นำมาฝากเพื่อนๆแฟนๆรายการ ท่านผู้ชมเผื่อมีโอกาสเดินทางมาที่ อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีมาเล่นน้ำทะเลที่สัตหีบอ่าวดงตัน อ่าวนางหาดนางรำหรือว่า หาดกินรีก็แล้วแต่ก่อนกลับเดินทางกลับนะครับออกจาก ก่อนเดินทางกลับก็ไปกราบหลวงพ่ออีนะครับ แล้วก็มาไหว้เทพทันใจมาไหว้พระ นะครับมากราบพระ ในพระอุโบสถหลังใหม่นะครับซึ่งสวยงามมากนะครับ ก็จะเป็นบุญ นะครับเป็นบุญเป็นความอิ่มเอิบจิตใจติดตัวกลับบ้าน นะครับความสิริมงคลก็เกิดขึ้นสำหรับวันนี้นะครับช่องรายการเที่ยวกับแจ็ค ก็ขออำลาเพื่อนๆแฟนๆ รายการ แต่เพียงเท่านี้ก่อนจากการขอเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกท่านได้โปรดช่วยกดติดตามกด Subscribe กดรูปกระดิ่งนะฮะกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องรายการเที่ยวกับแจ็คด้วยจะเป็นพระคุณอย่างยิ่งครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยครับสวัสดีครับ